สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับอูดิตนะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าจากลูกค้าที่เขาได้รับพัสดุมาเปิดก่อนเลยฮืดอาถือเอาไม่กลัวบาดมือจังเลย ที่รักคะแกะดีๆนะคะ เดี๋ยวมันบาดมือค่ะเออชืบเอานั่นแหละเอาโอ้ล็อกมาแน่นหนาขนาดนี้กลัวโดนขโมยใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god ปาดอีกเอายังไงอะทีนี้เปิดไม่ออกเอาล็อกมุมอย่างนี้สี่มุม เอาที่รักฉีกไปเลยค่ะ เออฉีกก็ได้ฉีกอย่างนั้นแหละแล้วจะออกยังไงนี่ไงก็ เอาตรงนี้ออกก่อนสิคะที่รักแหม โอ้โหงออยู่ตั้งนานเอาออกก่อนมุมตรงนี้โอ้ my god โอ้รัดมาแน่นหนาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวกล่องบุบเลย โอ้อูดิตเขาเนี่ยทำมาดีขนาดนี้นะให้ตายเถอะอ่ะเปิดออกได้แล้วข้างในคือ เครื่องชาร์จแบตเดี๋ยวเราจะง้างมาให้ดูนี่ไง นี่คือเครื่องชาร์จแบต EV PEAK เครื่องชาร์จ นี่ไง ดูสิแพ็คมาแน่นหนาขนาดนี้โฟมมาทั้งสี่ด้านเลยมีสาย นี่คือสายเสียบ แล้วก็ดึงออกมาจากถุงพลาสติกของแท้แน่นอนมือหนึ่งไม่ย้อมแมวนะทุกคน นี่คือหน้าตาของมัน สวยงามปะล่ะ ของใหม่ของดีที่เขาว่าเก็บไฟได้นานกว่า ชาร์จได้ดีกว่า แล้วก็ยังไงบินโดรนได้นานกว่านั่นเองนะทุกคน อย่าลืมนะครับ ซื้อเครื่องชาร์จ EV PEAK ต้องซื้อกับอูดิต